สวัสดีสวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เอ้ยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาหมดสุขุสุขคนครับผม เต่าแต่แขวแต่น้องนุ่ม3ทิดชาแนลมาอีกแล้วครับ ครับกลับมาพบมาพอกับ3ทิดมื้อนี้ตอนสวยๆนะครับอยู่หน้าโคก ครับมื้อนี้3ทิดว่าที่ให้เขาเจ้ามาปลูกอ้อยครับรถปลูกอ้อยมาแล้วครับ อันนี้ครับ ตีไปแล้วว่าท่านนี้มายกล่อง อ้อยก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับแม่บ้านเขาผ้าแย่แหลงอีหลอกงามมาตัดแล้วครับแต่ว่าท่านขนท่านได้ ย้ายออกมาแล้วครับ เดี๋ยวรอเด็กน้อยมันกินเขาอยู่ครับสิเอารถ อีแตนรถอีแตกสลีมาใส่เอาเนาะครับ พี่ครับ เมื่อกี้3ทิศไปซื้อปุ๋ยเพิ่งมาครับไปเอาปุ๋ยครับเอา เนี่ยมาให้รถอ้อยข้าเจ้าเนาะครับ รถอ้อยกับรถอ้อยของน้องนุ่ง บ้าน ข้างกันติดกันนี่แหละครับ นี่ครับกำลังเอาอ้อยขึ้นหางครับ หางปลูกหางปลูก รถเสียทุ่นเสียทุ่นครับ น้องนุ่งบ้านข้างกันนี่ละบ้านติดกันนี่ละครับ สิให้เพิ่นมันแล้วมื้อนี้ครับเพิ่นสิแล้วบ่แล้วก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิเป็นงาน เกษียณของ ผู้นำผู้ใหญ่บ้านบ้าน3ทิศเนาะครับพ่อลุงนี่ละก็สิได้ซอยกันซอยงานเพิ่นครับก็เริ่มแต่มื้อนี้ละ ครับให้ เขามาไถให้แล้ว หลังจากที่ไถรอบแรกเราก็เอารถมาเอารถตะลีมาปั่นเนาะครับแล้วก็ มาไถอีกรอบหนึงครับพอแล้วครับ นวลดีอยู่ดอกพี่น้อง แดดครับแดดมื้อนี้ ไปน้องนุ่งเขาเอาอ้อยขึ้นห้างก่อนครับ บ่แห้งปานใดหรอกเนาะ บ่ทันแห้งปานใดหรอกเนาะ
บ่ให้บ่มันนี่แล้วพอดี
โอ้ย ตาลโป่งพอดีติ เอาครับเดี๋ยว3ทิศก็สิไปเบิ่งกัน ในบ้านซอยเพิ่นคือกัน ทำซ่าทานเด็กหน่อยเอารถมาขนเนาะครับเด็กหน่อยมันกินเขาอยู่ครับจุ่มหนึง ทำที่ก็สิไปเบิ่งกัน เพิ่นสิพากันไปตึกแหครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตึกแหนำ ตึกแหมาเฮ็ดใส่งานในเกษียณผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ ครับเฮียนหลังนอกของพ่อผู้ใหญ่เฮาก็ได้เนาะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไอ้จัดงานอยู่ บ้านหลังข้างในพุ่นครับบ้านหลังที่ตรงข้ามกับคอไก่3ทิศตรงข้ามกับบ้านพี่สาวพุ่นเนาะครับแต่ว่าตอนนี้สิออกมา พระเจ้าออกมา ตึกแฮเอาปลาครับพอได้ไปเฮ็ดกินเที่ยง ให้ ผู้เพิ่นมาเตรียมการเตรียมงานซอยได้ มีแล้วอยากแนวกินเนาะครับ แต่ว่าไอ้ เรื่องอยากแนวกินเพิ่นสิให้ ต้อนรับแขกมื้ออื่นนั่นก็สิอาจสิเป็น เนื้อเป็นหมูไปจังซั่นล่ะครับ นี่ครับคอกควายเพิ่น นี่แหละครับสา ผู้ขางคอกงัวเพิ่นนี่แหละ นี่ให้ตะปาละวัน
คือเพิ่นว่าบ่
ปกติคือเพิ่นว่านละปลาเลี้ยงเนาะ
มันยกลูกเล่นยกออก ยกลูกบ่ขึ้นได้ดึงออกเนาะ ฮะ
เพิ่นว่าสิมาว่านสานี่ก่อนเพิ่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนำมาเบิ่งสานี่ สานั้นเอาไว้ก่อนเพราะสานี่มันตื้น ว่านสานี่แล้ว ยามนั้นจังเอาแหไปล้างสานั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เฮ็ดไว้หมองให้งัวให้ควายเพิ่นนอนนี่แหละครับ ปลาปล่อยก็มีปลา คอปลาดุกธรรมชาติก็มี
เราไม่ได้ปล่อย
ปลาปล่อยกับปลานิ่นเด้
วันนี้ไม่ได้ปล่อยจีตอนมันออกลูกเอง
ก็ปล่อยอยู่สาเทิงเด้
ออกมาเอง
เอาให้พ่อตาปลาบ้านครับ พยาบาลเพิ่นบ้านเอง นี่นะครับพ่อลุงก็ได้เจ้าภาพงานห้องมืออื่น
ไปนอน
เกษียณแล้วครับเกษียณแล้ว
ไปหมังก่อน
โอ้ยแดดพี่น้องแดดแห้ง
ไปหาปลาหุ่นหลบนี่ดีก็น้อยปะนะ
เอาหนึ่งสองสาม ปลาซิวหลายบ่มีปลาใหญ่ดอก
เอาไว้วัน
ผมพยายามปลาไผ่แล้ว ไผ่อยู่ เดี๋ยวจังมาลุ้นตอนเพิ่นดึงขึ้นครับ
โอ้ยมีตัวเนี้ยปลาข้างหน้า
เอาตะปลาห่าวขึ้นมาก่อน ตัวน้อยๆจังซั่นบ่ต้องเอาดอก
รถปลาสลิดมันฆ่าปลาสลิด
ทั้งพี่ก็ห่าวขึ้นแล้ว ปลาสลิดหลายปีนี้ไหม ต้นบ่ตะปะ อ้าว โอ้ปลานิ่นครับปลานิ่น
ปลานิลปลาช่อน
ปลายกขึ้นรถตะปะ
นี่หลายคือผมยังลงลายเลยมัน
นะครับ เอามาเบิ่งทางพี่บัดนี้พี่น้อง
โอ้ยปลาแล้วว่าพ่อเจ้าปลานิลครับ ฮะ ปลาแล้วคือตัวใหญ่แต่
มาเบิ่งทางพี่
โอ้มันคุยตัวนี่มั้ย มันเลย โอ้ยปลา
แต่เคียนเราห่าวก่อน นี่พิษปาตะเพียน มันไผ่ออกเมิดมันอัน
รอบมันเถอะ
บ่แม่นนั่นคุ้ยมันโล่งขี้ตัวมันโลม
ปลานั่นตัวนึง
เอาเก็บ
โอ้ยมัน
ปลาสลิดหลายหลายเนาะ สลิดตัวใหญ่อยู่สาคือกันเนี่ย ปลาสลิดใหญ่ครับ
สลิดนะ
เอามาเบิ่งด่างนั่งตะปาเป็นได้ปลานิ่นใหญ่ตัวนึง พอโลบ่ตัวนี้เอาปลาคว้ากระถือตัวนี้
ปลาคว้าเถอะ
ปลาตัวมันธรรมดาตัวนี้ไหม
ว้าย
นี่ครับปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่
โอ้อ้วนเลย
แดดเด้อพี่น้องแดดแดดแดดแห้งหลาย ปลาคว้าตัวนึง ปลาสลิดมีแต่แม่ไงปลานิ่นอ้วนดีเนาะ <laughs> เอาเก็บปลาซอยเพิ่นกันพี่น้อง เอาบัดนี้ที่ตาสิงเราสู้ผลงาน บ่ตามหัววันทั้งพี่
เว้นวันนี่มัน
พี่เพิ่นว่านนี่แมวหันไหม
ว่ามันบ่นี่ไหม
พี่เอาด้วย แตกบ่เนาะเนาะ เฮ้บ
เที่ยวเราพระใต้
<laughs> เอาหุ่นตาปลากับว่านลงแล้วโอ้ปลาซิวหลายอีหลีเนาะ โอ้ผลไผ่แล้วครับของตาปลาต่ำแล้ว ตาสิงกะห้าวขึ้นมาแล้วอู้ ท้ายมุมกว้างให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศในได้ครับนี่
ผมเห็นกล้วยกับว่าจึกไว้หมอเห็นกล้วยกับว่าจึกไหม
ตึกเก่าลาได้ตึกนี่ก่อน
เนาะได้ปลาคอของปลานิ่นนั่น ได้ปลานิ่นอยู่ดอกตัวนึง
พี่มา
นี่ครับ
น้ำลงน้ำ
นั่นละนี่เติบอยู่ดอก เอาขึ้นมาสาพี่เราพี่น้องสานั้นมันตัวมันลมครับมันกินยากแต่ว่าสานี่ก็เลิกๆเด้ ปลากระไรคือกัน
ครับผู้ใหญ่บ้านป่าหลายเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านป่าหลายครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสามที่นี่ป่าหลาย เอาหนึ่ง สองสาม
เจ็ด
โอ้ยแห่แม่สวดสิลงฮอด
แห่ทางนี้มันบ่แบนตัวนี่
เดี๋ยวมึงดูลุงยัดเบียดไหมผ่าลุงยัด ป่าหลายเลยครับสารนู่นนี่ครับ นั่นเสียงรถปลูกอ้อยสามทิศเข้าเจ้าก็เริ่มปลูกแล้วครับ นี่ครับยุค คนเราฟังนี่ครับฝากฟังปลาอ้อยของ พ่อลุงเล่านี่แหละ ห้าวขึ้นมากแล้วครับมิตรปลาสลิด
สองตัว
เอา
น้องพ่อเขียวตึกไปนั่นน่ะ มึงดู
ปลาคอด้วยนี่
นั่นละ มึงดูคนนี่สิว่ามันบ่ถือ
เอาปลาคอกระเทือ
เฮ้ยใช่เราบ่ถือตัวนี้
มิตรปลาสลิดปลา
อันนี้หน่อย
นิ่หน่อยครับ
ยังก็สร้างเอาเลยพ่อเขียวจัดการ แกมาใส่แกนี่บัดนี้
กระสิงเราลง แดดครับตามที่ออกจากแดดดอก
มันหล้นตา
อ๋อแต่สิงเห็นจอมแล้วครับ
เป็นสลิดนี่ตัวนี้
ตัวใหญ่เป็นสลิดหลายหลายปีนี้อยู่สายอยู่หน้าเฮือน
สิมาเอาไปปล่อยอยู่ ปล่อยสาของหก
มันกินไข่ปลาบ่
สร้างหัวมัน กะว่าเดี๋ยวมันมีแต่ปลาสลิดนี่แหม่
น้ำมันบ่ได้ปลาบูกับปลา
เดี๋ยวนี้นี่มันมีแต่ปลาสลิด
หามแนวเดียวคือปลาบูกับปลาตองก็ไปไว้มันกิน
มีหยังบ่
ให้ปลาสลิดสองตัว
เนี่ยดังนั้นบ่ถือครับ
ตำตึงตั้งตึงตั้งบ่ว่า
ทั้งเหือมันหลายทั้งน้ำมันเลิกพี่น้อง เอาพี่น้องน้ำมันเลิกคนพ่อแล้วครับ พ่ออยากพ่อกินแล้วไปเบิ้งผลงาน
ปลาเข็งแม่นี่ห้องจังคักว่ะ คนไปเข็งสองตัวกินหมดบ้านเลย
เบิ้งผลงานเป็นเบิ้งผลงาน
เดี๋ยวเนาะไปสิง
บาทสุดท้าย
เงี้ย
ของตาสิงเนาะ
มึงดูไปเข็งไง
ไปเคียงว่าเบิ้งดูพ่อต่อ
ทายแม่
โอ้ยไปเคียงไปเคียงไง
อัน
เคียงซีพี่ไปเคียงซีพี่
ว่าพี่หรอก
ไอ้ไปเหยียบมัน
เชียงบ้านเฮานี่ล่ะ
เชียงบ้านเฮานี่ล่ะ
บู
มันเป็นไปเชียงกันที่พี่เด้นี่ไปเชียงบ้านเฮาเด้
กำลังถ่ายรูปอยู่
ไงเอาเลยนี่ครับพอแล้วพอแล้ว หลายเติบอยู่เดี๋ยวจะไปเบิ้งในบ้านครับ นี่ครับปลามันสูบเมื่อวานนี่
ใส่ไก่ใส่ของไทยเลย
ปลาสูบเมื่อวานครับหลายอยู่หลายเพิ่นได้หลายอยู่ครับสาน้อยๆนี่ครับต้องเอาปลาหลายหลายมีตัวเงี้ยครับ
หน่อย ตัวนี้
ครับที่พอได้อยู่เมื่อวานนี่ครับมันสูบ ไม่เห็นหรอกครับน้ำคุณ นี่ซ้ำนี่ก็กินหมดแล้วครับนี่
อุ้ย
ปลาลุ่มปลาสูบไปหลายดอกโอ้ยซ่อนตัวปลาเค็งเนาะ ได้ตัวปลาปลาเค็งสามเจ้
สาม
นู่นครับบู๊เค็ง ปลาเค็งไงปลาเค็งไง
อันนี้เป็นน้ำขนม
เอาตามที่สิออกไปเบิ้งซุ่มเข้าเจ้าปลูกอ้อยก่อนครับ นี่ละบ้านพ่อลุงก็ได้บ้านงานครับมันก็ติจัดอยู่นี่ละนี่บ้านหลังในเพิ่นครับเมื่อกี้ไปตึกแหอยู่บ้านหลังนอกเนาะครับ แม่บ้านเขาเจ้าก็มาเตรียม จึงเตรียมของครับ นี่ครับ ออกมาหน้าเราพี่น้องมาเบิ้งรถ ปลูกอ้อยครับ ปลูกเพิ่งได้ บ่หลายดอกครับ ได้หางหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 5-6 ไร่นี่แหละพี่น้อง 5 ไร่กว่า เกือบ 6 ไร่เนาะครับ ถ้ารวมหมดนี่ก็ ครับ โซนข้างบนนี่ก็ประมาณ 9 ไร่ครับ เนี่ย ปลูกไปให้มันจอดกันครับ อันที่มันปลูกบ่หมดเมื่อกี้เนาะครับ รถมันคันใหญ่ครับ เทื่อที่แล้วนั่นใส่คนปลูกเนาะครับ มันกะค่าใช้จ่ายกะสิถูกลงกว่านี้อยู่ แต่มันจุกจิกอะครับ มันค่อนข้างหาคนงานยากนำเนาะครับ สามทิดก็บ่ค่อยมีเวลามาพาเพิ่นเฮ็ดนำเลยครับ เฮ็ดอันนี้มันกะแล้วเทื่อเดียวเนาะครับ ทุกมื้อนี่เขาเจ้าใช้รถปลูกเกือบหมดแล้วล่ะครับพี่น้อง จั่งนายหน้านายหยังเขาเจ้านายทุนมาหาซื้อจั่งซี้ เขาเจ้าก็ถามนะครับ คันว่าเอารถปลูกเขาเจ้าก็มักรถเนาะครับ เอาครับ ให้เขาเจ้าปลูกไป เดี๋ยวสามทิดขออนุญาตไปขนอ้อยมาให้เขาเจ้าก่อนเนาะครับ เพราะว่าอ้อยที่ซื้อมาตอนนั้นมันสิหมดแล้วครับ ได้อีกหางหนึ่ง เดี๋ยวก็สิไปขนส่วนที่แม่บ้านเขาตัดไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปขนอ้อยก่อนพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จะคอยชมคอยติดตามครับ ภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางไหนบ่เหมาะบ่ควร สามทิดกะขอโทษขออภัยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดกะสิขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ